มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel MAYNESSA วันนี้เราจะมาทำการแกะน้อง Space Molly สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันค่ะทุกคน Oh my god ทำไมตื่นเต้นมากทุกคนคืออยากให้เห็นบ้างแล้วว่าขนลุกจริงจังมากๆแบบในที่สุดก็ได้มาตัวแล้วทุกคนเป็นสิ่งที่เมย์อินที่สุดชอบที่สุดในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็วอแวร์มานานมากๆว่าถ้าอยากได้คืออยากได้ตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้ได้เกิดขึ้นจริงแล้วสิ่งที่เรากำลังจะพาทุกคนไปแกะนั่นก็คือตัว Disney หนึ่งร้อย ปี Anniversary ค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปแกะพร้อมกันก่อนจะไปแกะกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อนเนาะส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะและน้องก็อยู่ในมือเมย์แล้วค่ะทุกคนค่ะอันนี้มีสองอันไม่ต้องตกใจเพราะว่ากล่องหนึ่งเป็นของพี่แก้วนะคะ lifestyle หัตถยาเจ็ดสิบซึ่งเดี๋ยวเราจะเลือกแกะหนึ่งตัวนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะอันนี้ก็คือตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกของเมย์เลยเดี๋ยวเราจะแกะแค่ข้างบนโอ้ยมือสั่น อันนี้เราใช้หลายกล้องนิดนึงนะคะเราจะแกะแค่ข้างบนเนาะ เปิดมานะคะเจอการ์ดอย่างแรกเลย นี่นะคะ Pop Mart ข้างในเปิดออกมาก็จะเป็นการ์ดน้องนั่นเองค่ะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นปั๊มนูนค่ะทุกคนค่ะแกะน้องกันเลยดีกว่า โอ้ยมือสั่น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  โอ้ยมือสั่นนี่คือปืนน้องนะคะ และนี่ก็คือ Space Molly สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยปีดิสนีย์จ้า Oh my god สวยมากโอ้ยแค่นั้นเนาะ โอ้ย ฟังเสียงนะ มาแล้วจ้า อุ้ย นี่ก็คือปืนของน้องใส่เข้าไปเลยครับเย้เรียบร้อยแล้ว จริงสวยมาก โอ้ย ใจฟูมากเลยทุกคน น้องน่ารัก มากและนี่นะคะก็คือน้อง Space Molly Disney หนึ่งร้อย ปี Anniversary นั่นเองค่ะทุกคนเป็นตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะไม่โดนหรอกทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ไปจับของจริงมาก่อนแล้ว เพราะว่าเมย์ไปงานเปิดสาขา Pop Mart ที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด มา แล้วมีโอกาสได้ไปจับตัวจริงเท่านั้นแหละเท่านั้นเลยอยากได้แบบมากๆมีจังหวะนะคะได้น้องคนนี้มาค่ะทุกคนดีใจมากดีใจแบบดีใจจริงๆอันนี้มาจากร้านโมดิชนะคะ เคซี่ Shop ซื้อมาจากสาขาเมืองทองธานีนั่นเองได้น้องมาในราคาที่ค่อนข้างน่ารักเลยค่ะแล้วก็พี่แก้วเนี่ยทักมาพี่แก้วเป็นสาวกดิสนีย์แล้วก็ไปจับตัวจริงมาแล้วเหมือนกันในวันเดียวกันก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราซื้อมาเลยคนละตัวนะคะตอนนี้ก็เลยมีน้องอยู่ที่บ้านแล้วหนึ่งตัวนั่นเองแต่ว่ายังไม่มีที่ไว้เลยอันนี้บอกตรงนะถ้าเกิดใครที่ลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะได้น้องดีไหมไปดูของจริงก่อนเลยทุกคนแล้วจะสามารถตัดสินใจได้เลยว่าน้องควรค่าที่จะมาอยู่ที่บ้านของเราหรือเปล่านั่นเองค่ะทุกคนนี่คือตัวแรกของเมย์เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวถัดไปหรือเปล่ายังไงก็อย่าลืมกดสนับสนุนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ